สวัสดีนะคะ อันนี้ คุณคุณยายเชอรี่จังนะคะ มาแล้ว เพราะว่าพ่อควานต้องรีบนะคะ เพราะว่า ไปอันนี้นะคะ แล้วนู่นนะคะ เจ้าคือมาเปิดถ่าย ตัน <laughs> ได้ยินได้ยินแต่อยู่ในช่องอยู่ได้ยินตากับยายพูดเชนี่นะคะ มาเอาต้นบักนัดให้คุณยาย เชอรี่จัง เมื่อวาน
แต่บ่เงินสร้างไอ้หัวตัวนั้น มีเขาบ่ไอ้ตัวนี้ มึงเจ้าบ่เอาจะตีกันดิ นี่นี่นี่เอาเอาเอาข้างล่างก่อนนี่ มันมานี่นี่เห็นบ่นี่มันจะเอาได้หมดเลย
นะคะก็ ต้นสับปะรดนะคะจาก พ่อพายเอกชัยนะคะ นะคะได้ช่วยน้องช้างหลายๆเชือกนะคะ ได้กินอิ่มใน หลายๆวันนะคะ ได้หลายวันนะคะคุณนะคะเพราะว่ารอบนี้นะคะ จากที่ว่ามันในนี่ แต่ที่ นะคะก็ ดู เดี๋ยวค่ะจิน ก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะของพ่อพายเอกชัยนะคะแล้วก็ท่านอธิบดีผู้จัดการหนึ่งนะคะแล้วก็ทีมงาน ทุกทุกท่านเลยนะคะที่ประสานงานกับต้นสับปะรดมาให้น้องช้างนะคะ จากที่แบบว่าลงไปนะคะห้าสิบเชือกนะคะแต่ได้เกินห้าสิบเชือกนะคะเดี๋ยวก็ จะแจ้งอีกทีนึงนะคะว่าเพิ่มเติมมาอีกกี่เชือกนะคะ เพราะว่าน้องไม่แบบ เขามาขอนะคะเขาไม่มีเราก็แบ่งแบ่งปันกันไปนะคะแบ่งปันกันไป นะคะ อืมค่ะก็ ดีใจนะคะที่น้องช้าง <laughs> มีอาหารกินนะคะ ดู
อย่าลืมไปนะ
เดี๋ยวนะ ดู ดูคนสวย เนี่ยค่ะไม่สบายด้วยนะคะท้องด้วยจ้า <laughs> ขอขอหนูกินด้วยได้ไหม <laughs> หนูกินด้วยได้ไหมหนู ตักก็ยังไม่เก็บนะคะ อืม
ไปเจอบางนัดเขาให้คนละร้อยต้น
เมื่อวานนี้ อ่านางดีใจมากนะคะ ตอนที่รถต้นสับปะรดถอยเข้านะคะ นางแบบอืมกวักมือแบบนี้เลยนะคะแม่แม่ นางบอกว่าได้กินแล้วนะคะ
เขาบอกมานะ
อืม ได้กินต้นสับปะรดแล้วประมาณ
บ่ได้ร้อยต้นดอกแต่ว่าดูมันร้อยต้นเออแต่ขายนะออนกับผู้หยา
เนี่ยนะคะ
แต่มาให้ใครก็ได้แย่เออ
เนี่ยค่ะก็บรรยากาศนะก็ก็ทยอยมาเอาเรื่อยๆนะคะทยอยกันมาเอาเรื่อยๆนะคะ
นังกีตาร์นักกีวนาบินดา
อืม เลี้ยงดีๆเด้อตาหน่อย อ่ะเดี๋ยว ก็ ตื้นตันดีใจพูดไม่ออกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะฟังแม่พลอยพี่จักรีนะคะ นะคะ ก็ฝากน้องช้างไม่สบายด้วยนะคะลำไส้ นะคะน่าจะเป็นที่ลำไส้ของนางนะคะไม่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ ท้องด้วยนะคะ การรักษาก็เลยยากนะคะ
อมรินทร์ของผู้ใดของเจ้าของจัด
นะคะต้องยินดีค่ะนะคะ เห็น อาหารช้างมาน้ำตาไหลเมื่อวานนะคะ ดีใจมากขนลุกเลยนะคะเมื่อวาน ไปแล้วนะคะแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเล่าเรื่องอ่าเด็กน้อยภูเบศให้ฟังนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะนะคะแม่อยากฟังเรื่องไหนแม่อยากฟังอะไรแม่อ่า คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะตอบนะคะ เอามาไลฟ์เอามาอัดเป็นคลิปวิดีโอพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ เพราะว่า ถ้าแม่ไม่ถามแม่ควานก็ไม่รู้นะคะ ว่าแม่อยากรู้เรื่องไหนนะคะ เราก็จะ